ครับวันนี้ข้าวครัวครับ มาเสนอเมนูอ่อมไก่ใส่ผักรวมครับ เน้นผักครับวันนี้ไปดูกันเลย ติดแก๊สใส่ตะไคร้ลงไป น้ำเดือดแล้วตอนนี้ครับบุบบับบุบบับแล้วครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับอันดับแรก นี่เครื่องในไก่ล้วนๆครับ ล้างสะอาดแล้วใส่ลงไป หลังจากไก่แล้วสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปครับหน่อยนึง มะเขือพวงด้วย นี่วัตถุดิบของเราก็มีผักรวมนี่ครับ ยอดมะระขี้นก สารพัดผักครับอยู่ในนี้ ต้นหอม ใบยี่หร่าผักอีตู นี่ อยู่ในนี้หมดครับผักอีเลิศ ใส่พริกลงไปเลยครับ พริกที่ตำไว้นี่ครับ ใส่ลงไป ผักเราเยอะมากครับใส่เห็ดเข็มทองลงไปหน่อยครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่กระหล่ำไปหน่อยครับ ผักบุ้งหน่อยครับมันผักมันเยอะครับ เน้นผักครับ อันนี้ไว้ใส่ที่หลังครับ ยอดมะระขี้นก ปรุงรสเลยครับ ใส่ตามสูตรครับตามใจฉันไปเลย ใส่ไปอะไรที่นัวๆ ใส่ลงไป ชูรสรสดีใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไป เร่งเครื่องหน่อยครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาร้าของแท้ลงไปอีกครับ ที่เราใส่ขวดลงไปนี่เราใส่ น้ำปลาร้าสดลงไปครับ นี่ครับ พอครับ ครับหลังจากเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราใส่ผักสมุนไพรลงไปเลยครับ นี่เลยครับผักรวมชุดใหญ่ครับ มีทุกอย่างครับในนี้ มะระขี้นกผักอีตูผักอีเลิศ ต้นหอม ใบยี่หร่ากลิ่นหอมมาแล้วครับ นี่ครับอยู่ในนี้หมดครับ ผักล้วนๆครับ หายไปในพริบตาครับ เราเน้นผักครับ